รถหญ้ามาแล้ว น้องวัวก็หิวหญ้าด้วย รถหญ้ามาแล้วน้องวัว อ่ะรอแป๊บรอแป๊บ บ่บ่แล้วเด้ของทุกข่อยบ่ทัน
ว่าสิบ่ตกเนาะ
ฝนตกหมู่บ้านกิหยอดน้ำกรดบ่ทัน
เออ เที่ยวตกลิ้นเที่ยวตกบ่ลิ้นอยู่จักสิเศร้าบ่เศร้าแม่ก็กรีดยาง
เออ
<laughs> เอ้าเป็นหยังน้อยบาดนี่เหี่ยวบ่
อยาก เอาเครื่องตัดหญ้าลงแล้วจะผู้หนังงัว ยืนพ่อบ่แพ้แบ่อยู่มันอยาก งา
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยคือมาใส่รองเท้าให้ลูก
บ่ได้เอามา
เดี๋ยวขยับปวดจี๊ด
เอามันมาขึ้นรถเอาขึ้นรถ ผู้น่ะ มันถ่ากิน งัวถ่ากิน น้องเชื่อรถล้มเด้อน้องเชื่อ ผู้น่ะ มันพากันอยากหญ้า ใส่ใส่เท้าพ่อนะลูก ใส่เท้าพ่อ เอาหม้อ
ตัดหญ้างัวบ่ม่วนคืออยู่หน้าฮ้านเด้อพี่น้อง
<laughs> มันบ่อันมวนคืออยู่หน้าฮ้านเลยว่ะ ยืนสะลอสะแลอยู่งัว พู้นน่ะยืนถ้ากิน กินก็เฮ็ดเหี้ยดอก ยืนตรงนั้นแหละน้องน้องเชอ น้องเชออยู่ตรงนั้นแหละลูกไม่ต้องเดินมา มันจืน <laughs> หลานกับพ่อหลาน คุณน่ะเว้ยกินลงไปบาดนี่ หญ้า ถอดรถมันบ่บ่มันบ่จืนดอกลูกมันแห้งดีอยู่ จะมีขี้งัวใส่สวนยางหลายอยู่ดอกปีสิมานี่ มันแห้งเป็นอยู่ รถไถไถเอาเลยเห็นเขาเฮ็ดอยู่ใน YouTube รถไถหน้าไถไถไถแล้วก็กวดใส่รถเลย อือ คนหน่อยย่างปักแรกปักแรกอยู่พุ่น เดินเร็วๆลูก พ่อ ตัวนี้เขาบ่บ่ไปทางนั้นเขาล่อ หมูเขากินบุ้มบำบุ้มบำมันท่านได้กินน้ำมูอยู่บังดูล่ะ น่าสงสารจัง เขาไม่สวดลวดเลยเนี่ย ยืนถาสลออยู่ กินว่าสันดอกเห็นบ่อ้วนตัวนี้ ออกลูกไหม อืม ย่าน เอา ญาติกันจักว่าญาติกันเฮ็ดหยัง จักว่าญาติกันเฮ็ดหยังเหลียวเบิ่งคนในคนอยู่ไส เฮาว่าเหลียวเบิ่งคนแหน่งวกมาหาเฮา มื้อใดแดดเจ้าเจ้าย้านฝนตกห้ามสอบปุ๋ยบ่ เฮ็ดเหี้ยอะไร เอามาลำบาก น้องเชอ พ่อเอิ้นขึ้นมาแหน่พ่ออยู่ไสบ่เห็น พ่อ เจ้าก็เว้าไป โอ้แต่แม่นเฮ็ดเหี้ยเนาะ เสียดายมัน คนหน่อย มานำแม่ น้องเจอน้องเจอ อ่ะโบกมือบายบายให้แม่แม่หน่อยเร็ว แม่แม่น้องเชอบายบายแล้วนะ
แม่อ่อนแม่น่ะ
แม่โอ่งเหรอ
แม่อ่อน
จ้า หอบขึ้นแน่เสียดาย เอ้า เอ้า เธอไม่มีที่กินเลยน้องน้องอย่ามาหนีมันจืน
มาไหนเอ่ย
จ้าจ้า
เมื่อกี้มากินนาน พ่อมา ไอ้ยพ่อมาหาหนูนะ
มั่วไม่ทำหนูหรอก
เฮ้ย เฮ้ย
จ้าเอ๋จ้าเอ๋หม้อ
จ้าแดงเจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบ
อืม
จ้าเจี๊ยบ
อืม มั่วไม่ทำหนูหรอก
แม่แม่อ้อยเป็นที่ตาตาแม่อ้อยนี่ตาแกกินกินตาแม่อ้อยเนาะ
ไม่ไม่กินตับแม่หรอกจับแจ้น่ะ
เอาลูกออก
ยืน
มดแดงสกปรก
ไม่เป็นไรหรอกเขา งอยขอนอยู่
น้ำบักจับมันน่ะ มันบ่ฮู้เลยว่าเป็นน้ำมันน่ะ
มามา
เขาคุยกับหม้ออยู่เนาะ เขาคุยกับหม้อ
พี่พี่เอาไป
อืม
พี่เอาไปได้ไง
พี่จะเข้าไปนะเขาบอกว่าพี่จะเข้าไปหาหม้อนะ
ถ้าพ่อแม่อ้อยกินจบ
เออเขาคุยกับหม้อเขาอยู่ หม้อกินหญ้าให้อิ่มนะ ได้ยินไหมหม้อหม้อกินให้อิ่มเลยนะ
ใช่ไหม
อืม หม้อกินให้อิ่มเลยนะหม้อนะ
พ่อแม่กินกินกินนะ
อืม
แล้วพ่อกินนี่
อืม
นี่กินนั่นนะ
อย่าคืนอย่าคืนลูกสิตก
แม่กินไม่ได้ แม่ไปเลย
พ่อกำลังเอาหญ้าให้วัว
น้ำบักจับเด้อลูกน้ำบักจับเด้อ
ไม่ไม่ไม่มี
ไม่มีเขาบอกว่าไม่มี
บ่มีไหนนี่นี่
หันอยู่หันหลายบ่หันเป็นหยังดอก
นี่เออ อย่าไปเฮ็ดเด้อ
ไปเอาไส้เอาไปเอาไส้มันแล้วออกนี้ หนีจากนี้มันก็หนีน้ำทันละ
เดี๋ยวพี่ทำให้อ่ะ ทำให้ ให้พ่อแม่หมด มันหนูชอบปั่นนะหนูชอบปั่นเองนี่ ใจ
เกือบบูดหนูอยู่ไหน เกือบบูดอยู่ป่อนี่ฮะ
กระบูดหนูมันใส่บ่ได้เท้าหนูใหญ่กว่าแล้ว
ไปซื้อมาเด้อ
กินหมา
เนี่ยฝนจะตกแม่จะพากลับบ้านแล้ว แม่มาถามพ่อซื้อว่าจะไปซื้อปุ๋ยบ่มือนี่
กินหมา
ถ้าบ่ไปก็เอาไว้วันหลัง โอ้ไว้วันหน้า
หนูกินหมา
พ่อไม่ให้มันกินหมดเลยเหรอ
หนูชอบไปหนูชอบไป หนูชอบไปน้ำแม่หม้อ
อืม
หนูชอบไป หนูชอบไปปอนนั้นจากนี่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 นั่นหนูบนดัก นั่นปบนดักกับมันตาจังข้าวมันดักที่เรานี่กับแม่อ้อย
จ้า
มันดัก
หนูเลี้ยงหม้อเหรอคะ ใช่ไหมคะหนูเลี้ยงหม้อใช่ไหมคะ หนูเลี้ยงหม้อนะคะแม่แม่
กินกินนะกินนะแล้วนี่
อืม
ใจออกมาแล้วพ่อนี่
พ่อเขาเลี้ยงหม้อนะพ่อ
ใจออกมาแล้วใจออกมา ใจออกมา
อืม
ใจ